เป็นเรื่องให้ขาเผือกได้เมาส์กันอีกแล้วนะครับเมื่อล่าสุดเนี่ยเพจบันเทิงนะครับเจ๊มอยร้อยแปด วี หนึ่งเนี่ยล่าสุดนะครับก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะครับโดยโพสต์ข้อความว่าผลกรรมของการปวดฉี่สรุปงานหดลูกค้าคืนเงินรีวิวจากที่เงียบอยู่แล้วตอนนี้กิบกว่าเดิมเอ็นดูนางนะแต่นี่แหละคือบทเรียนที่ทำให้นางเนี่ยจะเป็นคนที่ดีขึ้นแฮชแท็กอีพิมเมียลุงป้อมและในซึ่งงานนี้นะครับชาวเน็ตก็ไม่รอช้านะครับต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่าทำตัวเองทั้งนั้นผู้ชายรวยเขาไม่เดือดร้อนหรอกค่ะนางรวยอยู่แล้วน่าจะ no สน no care จ้า เอาละครับงานนี้แอดเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็สอบผ่านกันแน่นอนนะครับรู้เนอะว่าใครนะครับเพราะปกติเนี่ยเธอก็กิบอยู่แล้วนะแต่ก็ไม่ค่อยเห็นนางเนี่ยไปงานหรือว่าไปรายการไหนนะไม่ค่อยเจอหน้าเจอตาก็มาเจอตอนที่เป็นข่าวนั่นแหละแต่ไม่เป็นไรหรอกผู้ชายเขารวยมีกินมีใช้ทางชาติมากันต่อที่หนึ่งข่าวนะครับกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับระหว่างกันนภัทรเนี่ยกับน้องฐิสานะครับที่พักหลังๆเนี่ยเรามักจะเห็นโมเมนต์ทั้งคู่เนี่ยได้มีรูปคู่กันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็เพิ่งมีรูปฐิสาเนี่ยไปปรากฏตัวนะครับร่วมแสดงความยินดีกับคอนโดใหม่ของหนุ่มกันนะครับแล้วก็มีไปขึ้นร่วมเวทีร้องเพลงนะครับในรายการร้องข้ามกำแพงนะครับในช่วงนั้นเนี่ยแฟนคลับเนี่ยต่างยิ้มกันมากเลยครับและที่เป็นฮือฮาในตอนนี้นะครับก็คือหนุ่มกันเนี่ยไปโพสต์ภาพคู่กับฐิสานะครับลงอินสตาแกรมพร้อมกับแคปชั่นนะครับแนวแซวว่าเฮ้ยให้ชวนดูรายการหน่อยโดยมีข้อความว่าคืนนี้เนี่ยอย่าลืมดูรู้ไหมใครโสดดูไม่ทันมีรีรันแต่ถ้าดูทันอาจมีรีจุดจุดจุดซึ่งงานนี้นะครับก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยตีความกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับว่ารีที่แปลว่ารีเทิร์นหรือเปล่ายิ่งไปกว่านั้นนะครับสาวฐิสาเนี่ยยังแวะมาทิ้งคอมเมนต์สั้นๆนะครับว่าฮะยิ่งเป็นจุดประเด็นนะครับทำให้แฟนคลับเนี่ยลุ้นกันมากๆว่าคู่นี้เนี่ยจะมีต่อภาคสองหรือเปล่าสำหรับคู่นี้นะครับแอดมองว่าในช่วงนี้น่าจะมีภาพคู่กันออกบ่อยๆเนี่ยก็คือในสถานะความเป็นเพื่อนนะครับแล้วก็มีการยงหยอดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนก็คุยกันปกติเพราะช่วงหลังๆเนี่ยสังเกตไหมว่าทั้งคู่เนี่ยเจอกันบ่อยนะในวาระงานต่างๆมีงานรายการต่างๆเขาก็อาจจะคุยกันได้แบบสนิทใจมากขึ้นแต่เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยการหยอกลงหยอกล้อมันก็เป็นแบบอาจจะเป็นนิสัยของหนุ่มกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่การในเรื่องของประเด็นว่าจะรีเทิร์นไหมเนี่ยเราต้องมาดูอีกสักพักหนึ่งนะครับว่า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 ทั้งคู่เนี่ยจะยังไงเพราะตอนนี้เนี่ยภาพที่ออกมามันเป็นเรื่องของงานถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยมันมีวันพิเศษแล้วเห็นทั้งคู่เนี่ยมีช่อดอกกุหลาบให้กันมอบของขวัญให้กันอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะตื่นเต้นไปอีกระดับหนึ่งว่าเฮ้ยอาจจะมีแววรีเทิร์นกันหรือเปล่าแต่ว่าในตอนนี้แค่ไปงานไปเจอในรายการถ่ายรูปคู่กันโพสต์แคปชั่นแซวกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบใจฟูก็ใจฟูได้ระดับหนึ่งแต่ว่าก็อย่าเพิ่งหวังเยอะนะครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันตบมือข้างเดียวมันไม่ดังจ้า